วันนี้ก็ไปไล่มานะเพื่อนไปไล่มาแล้วก็แวะบ้านยายจอมซื้อน้ำส้มมากินกับน้ำแข็งเพื่อนๆแล้วก็เจอผ่านบ้านยายลาเจอ ลูกยอเพื่อนๆจะมากินกับพริกเกลือนึกอยากเนี่ยกินกับพริกเกลือลาวเนี่ย น้ำส้มมันหวานจ้ะ กินกับน้ำแข็งมันหวานมากน้ำส้มเนี่ยมันหวานมากกินกับน้ำแข็ง พริกเกลือจ้ะพริกเกลือลาวตั้งแต่ชาติที่แล้วนะ พริกเกลือลาวตั้งแต่ชาติที่แล้วของเรานะจ๊ะเพื่อนจ้ะ ข้าวผัดเมื่อเช้ากำลังอยู่ จะได้มองเห็นเนาะ นี่มันสุกก็กินได้เลย มันกำลังจะสุกบางคนเขาเอาไปตำเพื่อนตำใส่ตะไคร้ตำเหมือนตำกล้วยเนี่ยมันเป็นยานะแต่ค่อยขี้เกียจไงค่อยขี้เกียจเขาก็เลยจะมากินกับพริกเกลือ แข็งแข็ง ก็เลยกินกินอย่างนี้เลยกินกับพริกเกลือเลย ฟันเขาดีอะ แต่ถ้าลูกมันสุกจริงแล้วมันจะนิ่ม ตอนนี้มันยังไม่สุกดีเพื่อนแต่มันแก่จัดแล้ว กินไม่ดำๆไปด้วยเลยนะกินเลยอันอ่อนก็มีดกมากเลย คนสาวไปตำ ตำใส่ตะไคร้ตำใส่กล้วยตำใส่ มะเขืออะไรมา แต่เราไม่ตำ เอากินพริกเกลือง่ายๆขี้เกียจไง อันนี้ลูกดิบนะลูกอ่อนก็กินได้เพื่อน ลูกอ่อนก็จะไม่แข็งนะ ลูกอ่อน คนไม่นอกลูกอ่อนแต่ว่า คนแถวบ้านลูกกินมันลูกดก ใบมันไปทำห่อหมกนะ ใบยออะ ใบอ่อนมันไปทำห่อหมก แกงกะทิจะไปดุ ใบอ่อนนะเพื่อน กินคล้ายๆใบชะพูนะ ใบมันเป็นเงี้ย แต่ก็เป็นใบอ่อนเพื่อนจ้ะไม่ใช่ใบแก่ ใบอ่อนๆมันอะ นี่ใบมัน เป็นยานะ ใบอ่อนที่กินลองกินกับพริกเกลือดู น่าจะกินได้ อืม มันใบชะพู ว่ามาอยากกินเมี่ยง ใบชะพูนะงามงาม อยู่บ้านยายนวล กินใบชะพูนี่มากินแบบนี้นะเพื่อนเนาะกับเมี่ยงเนาะเมี่ยงคำเนี่ย ไม่ก็มาผัดใบหอย ผัดหอยใบหอยใส่ใบชะพูเข้ากันเข้ากันนะ ใบชะพูเดี๋ยวจะไปเก็บใบชะพูเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดู เอาไปเก็บ ไปล้าง ไปจอดไปไหนมาวะ มันเป็นยาลูกยอเนี่ย ภาษาอังกฤษว่าโนนิ เคยได้ยินไหม ลูกโนนิลูกยอนี่แหละเขาไปสกัดเป็นน้ำลูกยอ เออ ถ้าใครเป็นโรคไตโรคอะไรห้ามกิน ต้องศึกษานะเพื่อน มีเพื่อนคนนึงวะ ไปลูกรอเนี่ยเอาไปต้มกินแก้อะไรกันไม่รู้ มีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งพูดให้ฟัง แม่ก็เป็นเบาหวานด้วยอะไรเงี้ย นางเคยพูดนะ กินแล้วดีขึ้น มันจะเผ็ดๆนะเพื่อนๆเม็ดมันอ่ะ อืม เอาของกินเม็ดมันเลยค่ะ พวกที่แบบว่า เออเกี่ยวกับลูกอะ เลือดลมไม่มานี่กินลูกยอดีนะ คนที่เออ เออไม่ปกติเรื่องการประจำดวงประจำเดือนเนี่ย ก็ไป search หา Google ดูเพื่อนๆยูทูบอะ ลูกยอ รู้เรียกลูกตรงนี้ อืม ตอนนั้นไม่ค่อยดีไง ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นมะกรูดนะเพื่อนๆจ้ะ บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายจ้า